เราจะลกง่ายจนสุดเลยอีเมเขาสิรถส้นเข้ามา
เออ
แล้วก็เข้ามาแล้วก็มาลกมุงนิโต้แล้วก็มาคุ้มเลยเนี่ยทาเรานี่
ไม่มีหรอกหญ้าแบบนี้เขาเอาเป็นยาเฉยๆหรอกเขามีต้นไม้อย่างนี้น่ะ
โบมี่ยืนน่ะ โบมี่ท้ายืน ท้านี้สี่ขาค่ะไปสี่ขา
ยืนบ่ได้บ่ แม่ยืนบ่ได้เลย
ยืนบ่ได้นี่คันเอาไม้ไปน้ำนี่
โบได้มันงวย มันเจ็บเห็นมัน
มันปวดมันเจ็บ
มันมันโบสามารถใช้รับน้ำหนักได้เลยขาเราทั้งสองข้างนะ
เออ
แล้วกินวียอนเซ่แล้ว
กะละโบเจ็บ
กินไปแค่อาทิตย์หนึ่ง
อืมก็เริ่มโบเจ็บเราเอาหา
อืม เริ่มไม่เจ็บแล้วก็เริ่มเริ่มไม่ปวด
เออ
เออแปลกเนาะค่ะว่าใจตัวเองอยู่นะ
หลังเธอด้วยด้วยความเท่าก็ลืมลืมจับไหมหลุดยางไปหลุด
เออ
อืม
อ้อยมาหลุดตกใจเจ้าของยานเจ้าของหลุม
เออ
มีความรู้สึกว่าโอ๊ย
เออ
กูคือป้าไหมอ๋อย
เออ
กูสิลบไปไรอยู่บ่บัดนี้โบกาอีอ๋อยว่าลองดูแม่ลองยางดู
เออ เออ
ยางโดยางได้โอ้ยตบมือแม่ยางได้เหรออ๋อยแม่โบเจ็บประมาณนี้
ตบมือ อืม ตบมือดีใจเลย
อืมดีใจ
อืม
บ่มี
เออ
แปลก
คำบรรยายอืม
จะไม่มีคำบรรยายเหมือนมนว่าเลย
อืมตุ้มพีก็ว่าบ่ดีแกให้ส่งแล้วแล้วพี่ถามว่าแล้วแม่จะแม่สิได้เงินคนพิการบ่ถ้าแม่ยืนได้
โอ้
เออ
เออ
แม่มีบัตรคนพิการนะคะเงินพิการเดือนแปดร้อยคุณยาย
เออ
เออ
ประคองน่ะเพราะว่าอะไรเพราะยืนแล้วยืนไม่ได้ยืนแล้วจะล้มคุณหมอจะจะต้องจับ
ยืนไม่ได้
อ่าคุณหมอก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นคนพิการ
ว่า ขาไอ้ขาผิดรูป
พิการพิการ ดูดูดูขาผิดรูปแล้วลูกนู่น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 เห็นไหมมันไปหมดแล้วนี่
ขาของแม่น่ะมันผิดรูปอ่า ช่วงขาก็ถือว่าพิการผิดรูปเพราะแกจะยืนไม่ได้มันจะมันจะเอ็นนะ
ยืนไม่ได้ ยืนก็ต้องเอาไม้ด้วย
ต้องเอาไม้จับไว้
เอาใช้แม่ยางบ่มีใหม่ดู
ยังเดินไม่มีไม้เดินไปได้แล้วนี่นี่ไปได้แล้วนี่ไปได้นี่อืม
ยังบ่มีไม้หันเดเดี๋ยวนี้ได้แล้วฮะดิ เออเราโบเจ็บเราทกขาได้แล้ว
ไม่เจ็บเลยดูดูขาแม่จ้ะ
แล้วมันก็ยุบลง
มันไปไหมนี่
สวยแต่ก้อนตัวนี้มันสิป่งนะนี่เนาะเมเนาะมันป่งเกือบจอดกันช่วงนี้นะมันป่งนะมันเป็นหนำนะอันนี้มันแห้งเหมือดแล้วนี่นะอืม
อืม เออ มันเป็นน้ำไง น้ำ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 เลย
พาไปเจาะส่งเธอแล้วซุมพีพาไปเจาะนะ
หมอไอไอ้นะพังงานอ่ะ
หมอน หมอพี่ถักวะ สุพิษ
เออหมอสุพิษ
อ่านายแพทย์สุพิษ
อ๋อที่เรายางบ่ได้นี่เพราะว่ากระดูกเรามันโกงนำเนาะ
นายแพทย์สุพิษ มันโกงเออ
ค่ะค่ะมันเป็นมันเป็นอ่ามันโก้งมันผิดรูป
อ๋อ
มันผิดลูก
มันผิดรูป
จะแล้วก็เจ็บบัดนี้นะ
จ้า
เจ็บ
อืม
เจ็บปวด
ปวดตลอด
โอ้ยทรมานแต่แต่แต่แม่เป็นคนอดทน
บัดนี้มันย้อนแย้งกับเป็นกระเพาะ เวลาไปกินยาแก้ปวด
แล้วก็ไม่พูดแล้วก็ไม่ว่าเออ
เออไม่ว่าอดทนกัน
อดทน เหมือนน้องสาวโอ้โหไม่ได้นิดก็ว่าหน่อยก็ว่าเนาะถามมนตะ
แม่แกอดทนแกโบโบอีแม่นั่นถ้าโบพังงาพังงาพันก็คือโบไปโรงพยาบาล
ไม่บอก
แล้วกินวียอนเซ่แม่กินตอนแรกนั่นคืออยากหายแม่นบ่คิดว่าอยากหาย
จ้าอยากหายลองดู
ก็ลูกให้กินเออซุ่มเนี่ย
มนก็ว่าไม่กล้าให้คนลองต้องแม่ลองก่อนถ้าแม่หายนะเออแม่คอยดูเอา
เออแม่กินก่อนเด้อเออ อีแม่ดียังบอกคนอื่นเดี๋ยวก็เจ้าสิเว้า
ทั้งบ้านเลยกินแหละเพราะ
เดี๋ยวก็เจ้าสิเว้าป้าแม่เพิ่นยังยางบ่ได้มาบอกขายผู้อื่น
เออ
นะพี่ก็
อืม
อืม
เลยว่าต้องเริ่มที่แม่เฮาก่อนโอ้ยเอ้ย